นะ สับไปเลยฮันแน่ อาเจ ไม่เป็นไรครับอย่าไปหยอง ไหลเลยครับ ไหลเลยฮะ ได้อีกตัวหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าคลิกซี่ในคลิปนี้มัน ทิ้งเลนเกินไปครับ แล้วก็เลยใช้โอกาสนี้ในการ นี้ก็เข้าได้สิ เลือดป้อมมันเหลือขี้กระป๋อยเดียว <laughs> เข้ามาก็เรียบร้อยนะครับ เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจอย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับและสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี และเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
Go go ตอนนี้เป็นเกมที่1นะครับสำหรับเก็บถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับปฏิติมากดอีกรหัสหนึ่งนะพอดีคือตีเหลือรหัสดีรหัสสุดท้ายที่ยังไม่ได้ถ้วยนั่นเองนะครับ คือตีได้ถ้วยมา1รหัส2รหัส3 4รหัสละรหัสที่เป็นรหัสที่5ที่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นะ คือตีได้มา4รหัสแล้วไง <laughs> ก็เลยคือรหัสที่มันเป็นรหัสที่ ตีจะมาเล่น zanis ครับผม กดโจวิเลตให้เพื่อนแบบมั่นใจในตัวตีก่อนนะได้ครับเดี๋ยวเพื่อนเห็น zanis แล้วเพื่อนได้มั่นใจ ต้องกดแบบให้ดูไว้เพื่อนจะแบบว่ะโอเคอย่างน้อยก็เชื่อมั่นได้นิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าตีจะผ่านหน้าดับฮีโร่ที่ไปแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิง โอ้ เปิดมาก็ปิงเลย มาครับคือคลิปนี้ตีมาสอนเล่น zanis ด้วยพอดีแล้วก็จะมากดถ้วยรางวัลด้วยนะครับ ฟาร์ม2กองไปนะครับคือมันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกแต่ก็ฟาร์มดีกว่าเอา2กองดีกว่า zanis แนะนำให้เริ่มจากฟ้านะครับไม่อยากจะแนะนำให้เริ่มจากแดงเลย มันเป็นตัวที่รู้สึกว่าเริ่มจากแดงแล้วมันไม่ค่อยโอเคครับส่วนตัวตีมองว่าอย่างนั้นนะแต่ก็แล้วแต่เราจะเล่นนะครับอันนี้แค่ตีแนะนำเฉยๆ ใครเล่นถนัดแบบไหนก็เล่นไปตามที่ตัวเองถนัดนะครับ ขอโทษ teammate เราขอโทษนะเราขอเก็บ wave กลางไปเลย <laughs> อันนี้ตีเก็บ wave กลางไป wave เดียวนะ wave หน้าถ้า carry ถ้า mage เขากำลังจะเดินมาตีก็จะรอนะ แต่คลิปนี้ตีจะมาแบกตัวเด็กนะครับตีก็เลยต้องขอซะหน่อย ขอไปชก wave หนึ่งนะเหมือนว่าเราจะต้องไปแท็กอีกแล้วนะขอไปขโมยหน่อยนะ โอเคฮะ <laughs> ขโมย wave กลาง มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ไปเลยนะครับ อู้เดี๋ยวดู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  ป่าเข้ามาพอดี เกือบไปแล้ว zanis ตีต้องเกริ่นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่า zanis เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ แต่ก่อนเนี่ยมันคือเลเวล4มันก็แรงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เลเวล4มัน ไม่ค่อยได้โกงเท่าไหร่แล้วนะครับ อ๋อ เรากลับไปฟาร์มต่อนะครับตีเก็บ wave กลางมาเต็มๆเนี่ย3 ครั้งแล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้ตามที่ตีบอกนะครับว่ามันจะเป็นคลิปแบกนั่นเองนะแบกถ้วยกดโซโล่ถ้วยมานะครับไปที่กดทีมมานะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราไป tag ขนาดนั้นของ wave กลางแล้วเนี่ยเราต้องแบกให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าไป tag ขนาดนั้นแต่แบกไม่ได้นี่ก็อันนั้นก็ไม่โอเคนะแบบนั้นนะ <laughs> นะ สับไปเลย นะครับกลับมาเก็บเอาพวก object ต่อพูดให้ยงให้ยากทำไมเนี่ย <laughs> object มา ก็ฟาร์มไปปกติก่อนนะครับอันเนี้ย zanis จะเก่งช่วงประมาณกลางเกมแบบเก่งมากๆก็ช่วงประมาณกลางเกมแหละครับ พอ late game ไปเนี่ยมันจะเล่นยากครับคือทีมเขาก็ item ครบแล้วทีมเขาแบบมียอนด้วยเนี่ยถ้าเราล้วงยอนไม่ได้นะนรกนะครับผม zanis มันจะเก่งแค่ช่วงกลางเกมนั่นหลักๆถ้า late game ไปเนี่ย เอาจริงๆนะถ้า carry เขายืนเป็นน่ะ zanis จะเข้ายากมากนะครับ เนี่ยเขามีล็อกแน่ๆแต่เราจะ เดินมาหายอนเลย เอาเพื่อมาเพื่อจับเฮ้ยซอยยิกเลย มาเพื่อจับเราเหรอเนี่ย เทียวก็สับปัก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 เลย zanis เป็นตัวที่เอาปรากฏถ้วยได้นะถ้าอยากจะลองนะครับลองไปเล่นกันดูนะถ้วย มันจะมี4รอบใช่ไหม มี4รอบคุยกับใครไปเนี่ย มันจะมี4รอบนะครับก็ลองไปเล่นสักรอบหนึ่งดู <laughs> ฮันแน่ เริ่มแรงแล้วครับเริ่มเก่งละ อย่าให้ zanis จนหรือว่าอย่าให้ zanis มันไม่รวยเกิน นะให้มันรวยไปเลยก็ดีนะครับ tag wave ไปทุก wave เลยไม่ใช่ tag wave ไปทุกเลนเลยก็ดีเหมือนกันนะขึ้นไปเติมเลน off ก็ไป tag เลน off ด้วยไปเติมเลน carry ไป tag carry ด้วยนะครับอย่า tag แต่เลนกลาง กลางมันจะเล่นยากครับกลางก็เป็นตัวเดินเกมเหมือนกัน แต่คลิปนี้ก็ย้ำอีกทีตามที่ตีบอกแล้วว่าตีจะแบกนะครับตีก็อาจจะแท็กกลางบ่อยหน่อยเพราะว่าเนี่ยเมียนเขาไม่ค่อยจะอยู่ตีก็ได้แบบขอเกลียนแท็กไว้เลยแล้วกันแต่ถ้าจะให้ตีแนะนำฟังดีๆนะครับถ้าให้ตีแนะนำอย่ามาแท็กกลางเยอะแบบนี้ นะ <laughs> แต่ว่าที่ตีแท็กแบบนี้ก็เพราะว่าตีอยากแท็ก คือตีแบกเข้าใจ เฮ้ยยี่โบอีกแล้วเรา สับเลยฮะ ไม่เป็นไรครับจะไปหยอง ไหลเลยครับ ไหลเลยฮะ ได้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย เนี่ยครับมา carry ก็แท็ก carry ที่จะแนะนำให้แท็กแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย mage เขาจะไม่ค่อย ทิ้งเลนขนาดนี้แต่ว่าคลิกซี่ในคลิปนี้มัน ทิ้งเลนเกินไปครับ พี่ก็เลยใช้โอกาสนี้ในการ take creep ไปให้หมดเลยนะ Megakill อันนี้ไม่มีใครอยู่กับยอนสินะ ยอนเขาจะรอเคลียร์ wave ชัวร์ เดินอ้อมๆหน่อยโอ้ยอนไปเคลียร์ wave นู่นนะเอ้าอย่างนี้ก็เข้าได้สิ เลือดป้อมมันเหลือขี้กระป๋อยเดียว <laughs> เอ้าอย่างนี้ก็ได้ป่าต่อแล้วเนี่ย ยามานี่ ได้มาหลอดต่อนะครับถ้าเขาไม่เดินเข้าป้อมโอ้ได้แล้วเงี้ย ไหลนะครับตอนนี้ zanis คือ สบายบือสะดือโบ ซอยแล้วซอยแล้วซอยแล้ว <laughs> อ๋อ6 นาทีอยู่เลย คือตังห่างจัดแล้วครับ นะครับคือข้อดีมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในการ take creep กลางให้หมดเลยก็คือข้อดีก็จะแบบป่าเกิดข้อเสียก็จะ mage ไม่เกิด mage จะจนมาก และ mage จะเล่นยากนะครับ แตกหมด โห เดี๋ยวนันตยา เราจะได้ชนะเกมแรกแล้วรอสับเลยครับ โหนี่เรามีส่วนร่วม fight เกือบ 100% แล้วเนี่ย คือสกอร์กับ assist รวมกันนี่ได้ 18เนี่ยสกอร์รวม 19โอ้ยแก๊กโดดอะไรเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะ <laughs> อารัมจะรอล็อกเราอย่างเดียวเลย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย มันมี skill หนึ่งตามนะครับก่อนจะเติม fight ก่อนจะไป fight อะไรเงี้ยก็แนะนำให้เก็บ buff ฟ้าได้ก็เก็บนะครับถ้าเก็บได้ก็เก็บ มันจะช่วยลด cooldown skill ด้วยนะครับ เดินโยกๆหน่อยเจนาตายา อีก3วิ ulti เดี๋ยว ulti มา ดันล่างยาวดีกว่า เอา3ป้อมได้ก็เอานะครับถ้าชัวร์แต่ว่าเกมขาดแบบนี้ก็ถ้าจบได้ก็จบนะ เพราะว่าตอนนี้คือทีมเขาสู้เราไม่ได้แล้วนะครับก็คือมันขาดไปแล้วอ่ะ เข้ามาก็เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย โอ้ถ้าตีได้ถ้วยนี้รหัสนี้ก็จะครบ5รหัสแล้วนะก็คือตีมีทั้งหมด5รหัสพอดีไง ตีก็อยากได้ถ้วยทุกรหัส เย้ย มันหลัดมันถึกจังวะเนี่ย
Let's fight for a better future.
ล่างนั้นล่าง
Taste my spear!
ป้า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  skill หนึ่งใช้ตีป้อมนะครับส่วน ulti นี้ถ้ามี creep อยู่ใกล้ๆเราเราก็ใช้ ulti ใส่ creep แล้วก็ตีป้อมได้นะครับ skill 2ก็เช่นกันนะครับใช้ skill 2ให้โดน creep แล้วก็ตีป้อมเร็วขึ้น 200% นะ
Rally to me.
ulti ถ้าเราใช้ใส่ creep แล้วตีป้อมก็จะตีป้อมแรงขึ้นนะครับ มันจะตีเป็น 2 damage แล้วก็ skill 2ก็ย้ำอีกทีแล้วกันเผื่อคนไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องไงเนี่ย skill 2ก็ตีให้โดน creep หรือศัตรูก็ ใช้อ่ะครับผมมันจะเพิ่มความเร็วโจมตี 200% นะครับ แล้วก็จะหวดปักปักปักนะครับ คลิปนี้ตีค่อนข้างโม้หน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่สำหรับผู้ชมที่ไม่ชอบนะครับผม ตีก็โบคลิปเดียวแหละ ตีเล่น zanis ทีไรแล้วแบบมันฮึกเหิมอ่ะ <laughs> เล่น zanis ทีไรแล้วแบบฮึกเหิมไงไม่รู้ มันจะชอบขี้โม้ไงเล่นลูกรัก zanis เปลีย เหมือนตีลืมตั้งค่าอะไรสักอย่างมันนึกไม่ออกไม่ได้เล่น zanis นาน
The righteous will prevail.
เจอเฮ้ย เปรี้ย12 นาทีแล้วครับ ปล่อยเลยแล้วกัน late game มากไม่ดีนะครับ zanis เข้ามหากาพย์เทพเว้ยเข้าไปถึง ตัวแล้ว อย่า <laughs> ตีบอมตีบอมเมื่อเกือบตายตายด้วยโอ้ เกมที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวเราไปเจอเกมที่2นะครับเอามาโคตรเหล่ท่อ เข้ารอบเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับเกมที่2นะครับแต่ว่าเกมที่2เนี่ยตีจะไม่เปิดในเกมดูนะครับตีจะข้ามไปดูท้ายเกมเลยว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ จะมาดูเหลืออะไรต่อนี่ เราเคลียร์กลางดันกลางเฮ้ย บวกแล้วบวกแล้วไฟสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย ป้าบป้าบ คว้าคิวหรือเปล่าเหมือนจะคว้าคิวด้วย คว้าคิวฮะเราเก็บลาวิลตัวสุดท้าย เอามา อย่างนี้เราก็เข้ารอบในเกมสุดท้ายเพื่อเอาถ้วยแล้ว โอ้โห นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าดับฮีโร่เกมที่3กันเลยดีกว่า เอามา เข้ารอบสำเร็จ เกมที่3แล้วครับเราจะเจอทีมไหนเนี่ยตึงหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับตอนนี้เข้ามาเกมที่3แล้วนะครับ <laughs> ตื่นเต้นนะ คือถึงจะได้มา4ถ้วยแล้วก็เถอะ แต่ก็อยากจะได้ถ้วยดีมันก็เลยแบบว่าตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับไปครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เกมพอรู้สึกว่า มันก็เกมที่3ทำไมมันรู้สึกแบบ ทีมเราดีมากเลย ตีไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับ มานี่ ทำเพื่อนผม เรียบร้อย8 นาที9 นาที จะจบแล้วนะครับ ปรึบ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  มีใครคิวอีกไหมเฮ้ยทำไมเพื่อนเราตายหมดแล้วนี่หว่าเดี๋ยว ทำไมรู้สึกง่วงนอนแล้วครับ <laughs> เมื่อไหร่จะจบเกมเนี่ย เอาว่าไปเล่นบอกร่วม เดี๋ยวตีทำล่างก่อนนะ
Victory is for the bold.
ตอนแรกก็จะมาทำล่างแต่มันบวกกันแล้ว สับตัวไหนสับไปเถอะ
Let's fight for a better future.
อุ้ยเอ้าเอ็นเกมเลยปล่อยไปเลยนะมังกร โอเคครับแต่จะได้ถ้วย 100% แล้ว รอคลิปเข้าอย่างเดียว เติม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 โอเคครับผมอย่าถ้วยละ zanis ตัวปั๊มถ้วยเลยเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกก็พอแล้วนะ เอามา โอ้ MVP 3 เกมติดเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อ